สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกภาค ทุกจังหวัดกันเลยนะครับที่รับชมอยู่ นะครับ ก็ไม่ได้พบกันหลายวันนะครับ ก็ไม่ได้ถ่าย คลิปให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ชมกัน ก็หลายวันด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับวันนี้ตรงกับวันที่แปดตุลานะครับ แปดตุลา นะครับ ก็ อีกไม่นานนะครับก็จะถึงปีใหม่กันแล้วนะครับเร็วเหลือเกินเดี๋ยวนี้นะครับ แป๊บๆหนึ่งก็จะสิ้นปีอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับท่านผู้ชมครับก็ ดูข่าวแล้วก็หลายๆภาคนะครับก็มีฝนตกเยอะมีน้ำท่วม นะครับ ส่วนภาคใต้นี้ตอนนี้ก็ตกทุกวันเลยนะครับ ตกทุกวันเลยนะครับเพราะว่าเดือนนี้ ทุกๆปีนะครับช่วงปลายๆเดือนนี้นะครับก็ จะมีน้ำหลากน้ำท่วมนะครับในภาคใต้นะครับ ก็ธรรมดานะครับก็ฤดูนะครับเป็นฤดูกาลนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอ้อยที่ว่า ปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็สองเดือนนะครับ อันนี้เป็นอ้อย แดงมาเลนะครับอ้อยแดงมาเลนะครับ ซึ่งอายุสองเดือนแล้วนะครับอันนี้ปลูก ต้นเดียวนะครับต้นเดียว นะครับเพราะว่า ต้นพันธุ์มีน้อยนะครับได้มาน้อยก็เลย นะครับอันนี้ปลูกต้นเดียวนะครับ สองเดือน แต่ว่ายังไม่ ไม่แตกหน่อออกมานะครับต้นนี้ยังไม่แตกหน่อออกมานะครับ ก็คงอีกไม่กี่วันก็คงจะแตกลงมาแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบโคน นะครับ เพื่อให้ เขาได้แตกหน่อขึ้นมานะครับนี่ก็ใส่ปุ๋ยกลบโคนเรียบร้อยแล้วนะครับต้นนี้ นะครับส่วน ต้นนี้นะครับนี่แดงมาเลต้นนี้ ก็แตกมาใหม่แล้วนะครับอันนี้ก็แตกมาใหม่สองกอ ไม่ใช่สองกอนะครับสองต้น นะครับนี่แตกมาใหม่สองต้นนะครับอันนี้เป็นแดงมาเล แดงมาเลเหมือนกันนะครับอายุสองเดือนก็ เพิ่งแตกหน่อออกมาได้ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับต้นนี้ก็แตก ได้แบบประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับก็ นะครับ มาดูอีกกอหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นแดงมาเลเหมือนกัน นะครับ อ่าต้นนี้นะครับ ต้นนี้เนี่ย ตอนนี้แตกมาสามหน่อนะครับขึ้นมาใหม่สามหน่อนี่หน่อ หนึ่งสอง นะครับแล้วก็สาม สามนะครับเพิ่งเพิ่งโผล่มานะครับ นี่เพิ่งโผล่มาก็ แตกมาสามหน่อ นะครับ สามหน่อแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า อ่าก็จะขึ้นงามดีนะครับสวยดีนะครับก็ ใบ ลักษณะดูนะครับใบเขาจะยาวนะครับแดงมาเลย นะครับใบยาว แล้วก็โค้งงอนะครับสวย นะครับ อ่าส่วนต้นนี้นะครับ อันนี้ต้นนี้นะครับ มีอยู่ หน่อเดียวนะครับเพราะว่านี่ต้นเดิมนะครับ นี่ต้นเดิม ต้นเดิมนี้หน่อ อ่าหนอน หนอนมาเล่นงานนะครับหนอนเล่นงานทำให้ต้นเดิมตายไปนะครับโดนหนอนกอเจาะนะครับตายเลยนะครับต้นนี้ อ่าต้นแม่เขาโดนหนอนเจาะนะครับส่วนไอ้นี้ก็เลย นี่ก็แตกเป็นหน่อออกมานะครับเนี่ย แตกออกมาหนึ่งหน่อนะครับอันนี้เป็นอ้อยแดงมาเลยนะครับ หนึ่งหน่อนะครับ นี่ส่วน นี้นะครับ อันนี้ยังต้นเล็กอยู่นะครับ อันนี้นะครับ กอนี้เนี่ย ต้นแม่เขาโดนหนอนเจาะหมดเลยนะครับ โดนหนอนเจาะหมด นะครับ แล้วเขาก็เลยแตก แตกขึ้นมาใหม่นะครับ แตกขึ้นมาใหม่นะครับเป็น อ่าสามต้นนะครับสามต้นแตกขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากที่ว่าต้นแม่เขาตายไป นะครับ ก็บางทีนะครับหนอนกอเนี่ยเราก็ ระวังลำบากนะครับ ระวังลำบากบางที ต้นเล็กๆเขาก็เจาะแล้วนะครับ บางต้นเนี่ยก็ต้นใหญ่ เริ่มเป็นลำก็มาเจาะนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับไอ้หนอนกอนะครับ อ่าส่วนนี้นะครับ ฝั่งนี้ นะครับที่เห็นในนี้ นะครับไอ้นี้ก็เป็นสีสำโรงนะครับท่านผู้ชมครับ สีสำโรงนี้ก็ อายุสามเดือนนะครับสามเดือน ปลูกก่อน อ่าแดงมาเล นะครับสองเดือน อ๋อหนึ่งเดือนนะครับปลูก ก่อนแดงมาเลหนึ่งเดือนนะครับแดงมาเลอายุสองเดือนแล้วก็ สีสำโรงนะครับอายุสามเดือน นะครับ อ่าสามเดือนนี้นะครับก็ มีอุปสรรคมากเลยนะครับสีสำโรงเที่ยวนี้ก็ปลูกเหมือนปีที่แล้วอีกแล้วนะครับปีนี้ ก็เนี่ยโตช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่า เอาขึ้นเอาลง นะครับฝนตกมากนะครับเอาขึ้นเอาลงระหว่าง ในหลุมบนหลุมนะครับสามครั้งด้วยกันนะครับเพราะว่า ปลูกแล้ว ฝนตกแรงแล้วก็น้ำท่วมหลุมนะครับ พอน้ำท่วมหลุมเนี่ยก็เราก็กลัวมันจะเปื่อยก็เอาขึ้นมาตั้งข้างบน อ่าพอฝนแรงก็เอาลงไปข้างล่างนะครับ ทีนี้พอฝนตกหนักอีกก็เอาขึ้นอีกเอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลงอยู่สามรอบนะครับก็เลยทำให้อ้อยมีปัญหาหน่อยนะครับก็โตช้าไปหน่อย นะครับ แต่ก็ยังดีนะครับ อันนี้นะครับก็คือ ก็แตกกอแล้วนะครับนี่ต้นแม่นะครับต้นแม่หนึ่งต้นต้นนี้ นะครับ แล้วก็แตกมาใหม่ หนึ่งสองสามสี่นะครับแตกมาใหม่สี่รวมกับ ต้นแม่นี่ก็เป็นอ่าห้าต้นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ห้าต้นนะครับ ส่วนกอนี้นะครับ กอนี้นี่ก็นี่ต้นแม่ นะครับปลูกต้นเดียวนะครับต้นแม่หนึ่งต้น แล้วก็แตกมาใหม่นี่หนึ่งสองแล้วก็สามนะครับต้นเล็กนี้ก็เพิ่ง เพิ่งโผล่ออกมานะครับ ก็รู้สึกว่าก็ อ่าก็แตกกอก็ถือว่าพอประมาณนะครับ ในกอนี้ นะครับต้นแม่หนึ่งต้นนะครับ หนึ่งต้นต้นแม่ต้นนี้นะครับ แล้วก็แตกมาใหม่สาม นะครับแตกมาใหม่สาม นะครับ อ่ากอนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็แตกมาใหม่สอง นะครับ แตกมาใหม่สอง นะครับ ส่วนกอนี้นี่ก็น้ำท่วมเยอะนะครับก็ยังเล็กอยู่ เป็นต้นแม่สองต้นนะครับ อันนี้หน่อยังไม่แตกมานะครับกอนี้นะครับ ยังไม่แตกมานะครับ ก็ส่วนมากก็แตกทุกกอแล้วนะครับแต่ว่ากอนี้ก็ นะครับกอนี้นี่ก็เพิ่งเพิ่งแตกมาหน่อหนึ่งนะครับต้นแม่หนึ่งต้นก็เพิ่งแตกมาหน่อหนึ่ง นะครับ ส่วนกอนี้ก็ แตกมาสองหน่อ นะครับ กอนี้ยังไม่แตกนะครับต้นแม่สอง ต้นแม่สอง นะครับก็ยังอยู่ทั้งสองนะครับส่วนกอนี้ก็ แม่หนึ่งก็หน่อเพิ่งแตกมาหนึ่งนะครับ มาหนึ่ง ส่วนกอนี้นะครับ กอนี้ ต้นแม่สองนะครับ หน่อก็เพิ่งแตกมาสามยังเล็กๆอยู่อ๋อแตกมาสี่แล้วครับ สี่หน่อแล้วนะครับก็ยังเล็กๆอยู่หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ นะครับ ก็เริ่มโผล่มา